สวัสดีครับ พบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ Stallion makina นะครับผม 250 cc นะครับ เป็นสไตล์ cafe นะครับผม ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรมากคันนี้ เบาะเดิมนะครับ ล้อยางท่อเดิมนะครับผม บังโคลนนะครับ ไฟท้ายนะครับผม มีแตกนิดนึงนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม ติดปกตินะครับ ตัวถังนะครับ สีดำด้านนะครับ สีเดิมโรงงาน สีสวยๆนะครับผม ริ้วรอยแทบไม่มีนะครับ ส่วนตัวเครื่องเดิมๆนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย โดยรวมสวยนะครับคันนี้ กุญแจ2ดอกนะครับผม ไม่อยู่ 14,000 โลนะครับ เครื่องนิ่มมากนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับผม ทางร้าน service ให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับผม รถทรงสวยนะครับ เดิมๆใช้งานได้ดีนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับอยู่ที่ 36,000 บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ